นี่เป็นโดรนหางคู่รุ่น Scorpion D ขนาดใหญ่ 4 เครื่องยนต์ลำแรกของโลก พัฒนาโดยบริษัทเสฉวนเถิงเติ้ลไซเทคอินโนเวชั่นจำกัด ได้ทดลองบินครั้งแรกที่มณฑลเสฉวน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน โดรนลำนี้มีปีกกว้าง 20 เมตร ยาว 10.5 เมตร และสูง 3.1 เมตร น้ำหนักตอนเครื่องขึ้นหรือ Take off weight อยู่ที่ 4.35 ตัน สามารถบรรทุกได้สูงสุด 1.5 ตัน และมีพื้นที่บรรทุกสินค้าสูงสุด 5 ลูกบาศก์เมตร โดรนรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาจากโดรนหางคู่รุ่นเดิม สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้น และด้วยเครื่องยนต์และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ได้รับการออกแบบพิเศษ ทำให้โดรนบินได้อย่างปลอดภัย และมีความเสถียรยิ่งขึ้น เป็นการพัฒนาโดรนรูปแบบใหม่ที่สามารถบรรทุกของได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยในการขนส่งและภารกิจอื่นๆ โดยโดรน Scorpion D ลำนี้จะเปิดตัวในงาน Airshow China 2022 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ ที่เมืองจูไห่ มณฑลกวางตุ้ง ทางตอนใต้ของจีน